ฮัลโหลทุกคน大家好สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับชมพูจากช่องจินตาตาช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้เห็นหน้าค่าตากันบ่อยขนาดนั้นต้องขออภัยด้วยเพราะว่าดิฉันเนี่ยเตรียมตัวไปต่างประเทศอีกแล้ว เดินทางบ่อย บินบ่อย ยิ่งกว่านกและอื่นใดเรื่องราวคืออีฉันเนี่ยกลัวป่วยมากเวลาชมไปต่างประเทศอะทุกคนชมป่วยบ่อยมากเลยนะด้วยความที่สภาพอากาศหรืออะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยทำให้ฉันป่วยจ้ะคือที่บ้านเนี่ยเอาทั้งรังนกแล้วก็สมุนไพรให้กินเยอะมากวันนี้นะคะ ดิฉันก็เลยตั้งมั่นจิตว่าดิฉันเนี่ยจะไปสอบถามข้อมูลล้วงลับข้อเท็จจริงจากคุณหมอให้ได้ว่าสมุนไพรเหล่านี้จริงๆแล้วมีประโยชน์อะไรบ้างคิดว่าทุกคนก็คงสงสัยเหมือนกันใช่ไหมคะคลินิกที่จะไปวันนี้นะขอเคลมว่าเป็นคลินิกที่เธอเขาเปิดมา100 ปีแล้ว เป็นคลินิกยาแพทย์แผนจีนไปกันเลยดีกว่าทุกคนเพราะว่าอีฉันร้อนแล้วจ้ะ ทุกคนคะ ตอนนี้ชมถึงที่ร้านเอียแซแล้วนะคะ นี่เลย ทุกคนเขาเปิดมา100 กว่าปีนะ ตามที่บอกไปตั้งแต่แรก และ product ที่ทุกคนอาจจะเคยเห็นมาก่อนในสมัยวัยเด็กก็คือยาดมเอียแซทุกคน นี่เลยคลาสสิกมาก ซึ่งในร้านเนี่ยมีสมุนไพรขายเยอะมาก เดี๋ยวเราจะพบคุณหมอกันนะคะ ก็คือคุณหมอแมะนั่นเอง คุณหมอแมะไม่ใช่ชื่อคุณหมอนะทุกคน แมะเนี่ยคือการรักษาแบบนี้ทุกคน นี่คือการแมะและเป็นการรักษาแบบแพทย์แผนจีนโบราณ เดี๋ยวเราจะเข้าไปขอความรู้จากคุณหมอกันนะคะ ว่าสมุนไพรต่างๆ แล้วก็รังนกที่ที่บ้านให้ชมทานเนี่ยมีประโยชน์ยังไงกันบ้าง และรักษาได้จริงหรือเปล่า ไปกันเลย คือคุณหมอไก่ เดี๋ยวคุณหมอไก่จะทำการแมะนะคะ เป็นการดูอาการเบื้องต้นใช่ไหมคะอันนี้
ใช่ใช่ใช่ หนูชมพูเป็นคนหลับไม่ค่อยลึกเท่าที่ควรนะห้ามกินหน่อไม้เด็ดขาดนะจ๊ะหน่อไม้กับยอดมะพร้าวห้ามกินสองอย่างนี้นะ
เพราะว่าอะไรเหรอคะคุณหมอ
พอเลือดลงเดินไม่คล่องตัว
แต่ว่าไก่ทอดยังทานได้
ได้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 
<laughs>
ออกกำลังกายหน่อยหนึ่ง
หนูวิ่งแบบ3 นาที
ใช่เดินดีกว่ามั้ย
<laughs>
ช่วงนี้เพิ่งวิ่ง
เดินเร็วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เดินเร็วได้
วันนี้หนูอยากมาขอความรู้จากคุณหมอนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ค่ะที่บ้านเนาะรู้ว่าหนูแบบเดินทางบ่อยอะไรเงี้ยอาจจะป่วยง่าย ที่บ้านให้ทานรังนกค่ะ แล้วทีนี้หนูอยากรู้ว่าพวกรังนกเห็ดหลินจือแล้วก็ถั่งเช่าสีทองเนี่ยมีประโยชน์ยังไงบ้างเหรอคะ
ทุกอย่างมีประโยชน์หมดเลย
แต่ว่าจริงๆแล้วประโยชน์ของมันจากการที่เรากินเข้าไปคืออะไรเหรอคะ
รังนกมันบำรุงปอดได้
ค่ะ แล้วเห็ดหลินจือล่ะคะ
โอเคนั่นจึงดี
บ้างล่ะคะ
แล้วจึงถอนพิษร่างกายได้ถอนพิษต่างๆเนาะกินได้เรื่อยๆไม่มีผลข้างเคียงกินต่างน้ำได้เลยต้มกินต่างน้ำได้เลย
กินทุกวันอย่างนี้ได้ใช่ไหมคะ
ได้จ้ะกินแทนน้ำได้ถ้ากินแทนน้ำอย่ากินเยอะ
แล้วถั่งเช่าสีทองล่ะคะ
เจ้าสีทองก็บำรุงปอดได้นะสร้างภูมิคุ้มกันร่างกาย
ซึ่งเรานำเข้ามาจากต่างประเทศด้วยใช่ไหมคะ
ต่างชาติมาจากเมืองจีนนะ
แล้วก็ช่วงนี้ค่ะหนูเดินทางบ่อยมากหนูอยากรู้ว่ารังนกแล้วก็สมุนไพรพวกนี้ค่ะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายแล้วก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นจริงๆใช่ไหมคะ
ใช่ช่วยได้ถ้าเราลดอีกต่างหากเปล่าๆทางเข้าจะตัวยาได้ต้มกินเข้าตัวยาอื่นได้เสริมได้แต่รังนกไม่ต้องเสริมตัวอื่นเรากินเปล่าๆเลย
โอเค ได้ความรู้เยอะมากแล้วขอบคุณคุณหมอมากนะคะ
จะ
หลังจากที่เมื่อกี้นะคะเราพบคุณหมอแล้วปรึกษาเรียบร้อยแล้วก็สอบถามข้อมูลเรียบร้อยแล้วคุณหมอน่ารักมากใจดีมากๆคุยอยู่นานมากเลยทีนี้ได้ความรู้มาเพียบเลยค่ะเกี่ยวกับรังนกนะคะแล้วก็สมุนไพรต่างๆทีนี้ดิฉันมั่นใจแล้วว่าสิ่งที่คุณแม่ให้ทานบำรุงทุกวันมีประโยชน์มากมายจริงๆและถ้าใครนะคะแวะผ่านมาแถวย่านตลาดน้อยแบบนี้นะคะสามารถแวะมาพูดคุยคุณหมอหรือว่าแวะทานน้ำเก๊กฮวยน้ำหล่อฮังก๊วยแล้วก็มาช็อปยาดมยาแสได้ที่นี่นะคะ
ทุกคนคะหลังจากที่ชมไปพบคุณหมอมา จะบอกว่ารู้สึกอินมาก ก็เลยมาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ จริงๆแล้วมีสมุนไพรหนึ่งอย่างนะคะ ที่เรียกว่าโสม โสมเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลย เขาบอกว่าโสมเนี่ยเสริมการทำงานของหัวใจและสมองแถมควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดของเราอีกด้วยค่ะ ส่วนเห็ดหลินจือเนี่ยมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระลดความเสี่ยงโรคมะเร็ง แล้วอันนี้ก็น่าสนใจค่ะ น้องยังมีประสิทธิภาพที่ทำให้เราช่วยหลับง่ายขึ้นอีกด้วย มันมีช่วงหนึ่งนะที่ชมนอนไม่ค่อยหลับคุณแม่ก็ให้ทานสิ่งนี้เหมือนกัน แล้วก็ถั่งเช่าสีทองนะคะ ช่วยการทำงานของตับบูสต์พลังงาน และหนุ่มๆต้องสนใจนั่นเลยเขาบอกว่าช่วยเสริมสร้างธรรมภาพทางเพศของผู้ชายด้วยค่ะไขข้อข้องใจกันแล้วใช่ไหมคะกับประโยชน์จากสมุนไพรต่างๆที่ชมเล่าให้ฟัง จริงๆแต่จะให้ทานสมุนไพรทั้งรังนก3-4อย่างทีเดียวชมว่ามันจะยากไปนิดนึงนะไม่รู้จริงๆนะเราจะไปหาเวลาซื้อวัตถุดิบจะหาเวลาไปรวบรวมสมุนไพรพวกนี้ยังไงชมเลยไปตามหาจนเจอตัวช่วยที่ตอบโจทย์สุดๆกับแบรนด์รังนกแท้ที่คุ้นหน้าคุ้นตากันนี่แหละค่ะแต่ตัวนี้พิเศษกว่าเดิมนะคะแบรนด์รังนกแท้ Emperor สูตรผสมสมุนไพรชื่ออลังการมาก Emperor เลยนะเธอนอกจากประโยชน์จากนานะที่ช่วยส่งเสริมภูมิคุ้มกันแล้วเขายังเพิ่มสมุนไพรมาให้อีกนะคะทั้งถั่งเช่าสีทองโสมเห็ดหลินจือก็คือเหมือนได้ทานทั้ง4อย่างในขวดเดียวเลยบำรุงสุขภาพเสริมภูมิคุ้มกันลดความเหนื่อยล้าและมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระได้ค่ะก็เหมือนกับที่คุณหมอเล่าให้ฟังเลยชมว่ามันอร่อยนะหอมแล้วก็ทานง่ายมากๆแถมยังซื้อง่ายอีกด้วยทุกคนชมไปเจอมาที่ 7-Eleven นะคะแล้วก็ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปก็มีนะคะเพียงแค่อันละ109 บาทเท่านั้นคุ้มค่าสุดๆอย่าลืมไปลองกันนะคะทุกคนกับแบรนด์รังนก Emperor วันนี้นะคะได้ความรู้ใหม่ๆเยอะมากไม่น่าเชื่อว่าชื่อสมุนไพรต่างๆที่เราได้ยินตั้งแต่เด็กๆเนี่ยมันจะมีสรรพคุณที่มันสามารถรักษาเราได้ขนาดนี้และสำหรับคลิปหน้านะคะจะเป็นคอนเทนต์อะไรอย่าลืมกดติดตามช anel จินจัดไว้นะจ๊ะทุกคนสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า